ชีวิตคู่ของคีไลและมาโก้หลังจากแต่งงานนั้นเป็นไปอย่างที่ค่อนข้างจะราบรื่น ทั้งคู่ออกไปทำงานจากนั้นก็กลับมาช่วยกันทำอาหาร และเก็บกวาดอย่างไม่มีเกี่ยง พื้นที่เล็กๆของเราสองคนแบบนี้เป็นสิ่งที่ทั้งคู่ฝันถึงมานานแสนนาน แต่ถ้าจะให้พูดถึงนิสัยเล็กๆน้อยๆก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีบางอย่างที่คีไลไม่ค่อยพอใจในตัวสามีอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเวลาที่มาโก้อาบน้ำเสร็จเขาไม่ชอบที่จะเช็ดตัวให้แห้งเดินลากเท้าเปียกๆเข้ามาในห้องทุกที ยิ่งบางวันที่เขานอนดึกมากๆพื้นนั้นก็ยังเปียกอยู่จนกระทั่งเธอตื่น ซึ่งก็ทำให้เธอลื่นเกือบตกบันไดตายไปหลายรอบแล้ว เธอไม่ปล่อยเรื่องนี้เอาไว้นานนักชีวิตคู่มีอะไรก็ต้องคุยกัน เธอจึงพูดคุยกับสามี ซึ่งมาโก้ก็ยอมรับและจะปรับปรุงแต่เช้าวันต่อๆมามันก็ยังมีคราบเปียกๆปรากฏอยู่ที่หน้าห้อง เธอจึงไปซื้อกล้องถูกๆมาวางเอาไว้เพื่อเก็บหลักฐานให้สามีเถียงไม่ออก แต่เมื่อนำกลับมาเปิดดูก็พบว่าหลังจากที่มาโก้เข้ามาในห้อง มันได้มีตัวอะไรบางอย่างค่อยๆแง้มประตูโผล่หน้าออกมา แขนและมือมากมายปัดแกว่งไปในอากาศอย่างน่ากลัว ที่สำคัญรอยเปียกนั้นไม่ได้เกิดจากสามีของเธอแต่เป็นน้ำลายของไอ้ตัวประหลาดนี้ต่างหาก ภาพนี้เพื่อนสนิทของเจฟฟี่เป็นคนส่งมาให้กับเธอเอง หลังจากที่ใช้ช่วงเวลาซัมเมอร์ไปทำงานที่เนอร์เซอรี่แถวแถวบ้าน ในวันนั้นเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่เด็กๆส่วนใหญ่จะกลับไปอยู่กับครอบครัว มีเพียงเด็ก 2-3 คนเท่านั้นที่จะนอนอยู่ที่นี่เป็นเสมือนโรงเรียนประจำซึ่งเนอร์เซอรี่แห่งนี้ก็จะรับไว้ดูแลเป็นเคสพิเศษ ซึ่งก็มีไม่เกิน5 คนต่อสัปดาห์เท่านั้น เวลานั้นค่อนข้างจะเย็นแล้วเด็กๆทุกคนยังคงเล่นอยู่ข้างนอก ส่วนเพื่อนของเธอก็กำลังปูที่นอนให้กับเด็กๆอยู่ ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเคาะกระจกเรียก ไม่รู้ว่าอะไรดลใจ ให้เธอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพทั้งที่มองไปแล้วก็ไม่เห็นใคร แต่ปรากฏว่ามีใครคนหนึ่งดันติดเข้ามาในภาพถ่ายจริงๆ เป็นเด็กผู้หญิงหน้าขาวซีดเบ้าตาและปากดำคล้ำมองกลับมายังกล้อง ซึ่งทำให้เธอตกใจมากและรีบเดินออกมาจากบริเวณนั้นในทันทีหลังจากที่ส่งเด็กๆเข้านอน เช้าวันต่อมาเธอก็ขอลาออกจากการทำงานที่นี่ในทันที รูปนี้ถูกถ่ายโดยเดน่าลินช์ เด็กสาววัย 18 ปีในตุรกี หลังจากที่ครอบครัวของเธอเพิ่งกลับมาจากงานศพของคุณย่า คุณพ่อของเธอก็ได้เชิญชวนให้แม่เลี้ยงหรือภรรยาคนใหม่เข้ามาในบ้านทันที ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำไม่ได้ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของย่า และเธอไม่ต้องการให้ผู้หญิงคนนี้มาเกี่ยวข้องกับลูกชายของเธอ และในวันหนึ่งของการฉลองวันเกิดก็ได้มีการถ่ายรูปกันตามครรลอง แต่หลังจากที่ได้นำภาพไปล้างฟิล์ม ทุกคนที่ได้เห็นรูปถ่ายแล้วก็ยืนยันกันเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือใบหน้าของคุณย่าแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงจะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไป อันที่จริงมันก็เป็นเรื่องของคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ถือว่าน่าเห็นใจสำหรับทุกฝ่าย สำหรับบ้านหลังนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่พวกเขาจะได้ยินเสียงประหลาด หรือเห็นเงาเดินผ่านไปมาด้วยหางตา แต่ก็เพิ่งจะมีครั้งนี้ที่พี่ชายสามารถถ่ายภาพใบหน้า ของวิญญาณสาวเอาไว้ได้แบบชัดเจน โดยในขณะที่เขานั่งกินโน่นนี่นั่นอยู่ในห้องนั่งเล่น ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทั้งหมดเคยอาศัยอยู่เมื่อกว่า10 ปีที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันบ้านหลังนี้นั้น รวมไปถึงพื้นที่รอบๆก็ถูกทุบทิ้งเป็นห้างสรรพสินค้าไปแล้ว สมัยก่อนเมื่อมีการจัดงานวันเกิดหรือปาร์ตี้ที่มีคนหมู่มาก ขาดไม่ได้เลยที่เจ้าภาพจำเป็นจะต้องจ้างตัวตลกเพื่อมาสร้างสีสัน ทำให้ผู้คนที่ยังไม่มีคู่สนทนาหรือไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงในงานรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมได้ง่ายขึ้น และนี่คือหน้าตาของตัวตลกในยุคปี 1983 ที่จะมีหน้าที่เป็นงานแสดงโชว์แจกลูกโป่งและคอย entertain แขก น่าจะเป็นเด็กเอ็นในยุคแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ จนถึงปัจจุบันหลายๆคนก็ยังไม่ได้มองว่าหน้าตาแบบนี้ จะทำให้พวกเขารู้สึกขำขัน หรือมีความสุขแต่อย่างใด ส่วนตัวผมว่าเขาน่าจะแต่งหน้าจัดไปหน่อยนะครับ เบอร์เดนเกิดและเติบโตมากับคุณแม่เลี้ยงคู่เขานิยามเอาไว้อย่างนั้น เพราะถึงพ่อแท้ๆของเขาจะจากไป แต่ฝาแฝดของคุณแม่ก็ช่วยดูแลเขาไม่ห่าง ราวกับว่าเขาได้มีแม่สองคนในเวลาเดียวกัน น่าเศร้าที่แฝดของแม่มีสุขภาพที่ไม่ดีมากนัก เธอจึงจากไปในตอนที่เบอร์เดนมีอายุเพียง 19 ปีเท่านั้น แม้จะมีหลายครั้งที่ตัวเขาเองและคุณแม่ จะสัมผัสได้ถึงการวนเวียนอยู่ของเธอ แต่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ชัดมากที่สุด มันเกิดขึ้นเมื่อเบอร์เดนตั้งใจจะถ่ายรูปของคุณแม่ของเขา กับชุดเดรสยาวสีดำตัวใหม่ เธอดูสวยมาก และตอนนั้นก็เป็นเวลากลางวัน แต่ใบหน้าที่เห็นหลังจากล้างรูปออกมาแล้ว ดันเป็นแฝดของแม่ ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เป็นช่วงที่เธอผอมแห้ง และผมร่วงหมดศีรษะ ท่าทางของเธอเองก็คงยังอยากจะดูแลเบอร์เดนต่อไป ซึ่งทั้งเขาและแม่ก็ไม่ได้กลัวภาพนี้แต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่อวยพรให้ผู้ที่จากไป ได้ไปสู่สวรรค์รับใช้พระเจ้า ภาพนี้ได้มาจากการสำรวจสถานพักฟื้นทางจิตร้างในนิวยอร์ก มันถูกปิดไปเพราะมีคนไข้ระดับรุนแรงคนหนึ่ง อาละวาดไล่ทำร้ายผู้คนจนบาดเจ็บหลายราย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็ก หลังจากนั้นเขาก็ฆ่าตัวตายและจุดไฟเผาตัวเองและห้องอีกด้วย เพลิงไหม้ลุกลามไปทั่วจนสร้างความเสียหายให้กับสถานที่แห่งนี้หลายส่วน รวมไปถึงฆ่าชีวิตของหมอและพยาบาลไปอีกหลายคน และภาพถ่ายนี้ก็เชื่อว่า น่าจะเป็นวิญญาณที่โศกเศร้าของคุณหมอวิมเบล ถึงภาพร่างสูงยืนย้อนแสงอยู่ตรงทางเดินยาวรูปนี้ จะถูกนำไปประกอบเรื่องเล่าสยองขวัญมากมาย แต่เรื่องราวที่ถูกนำไปแปลเป็นหลายภาษามากที่สุด และดูเหมือนว่าจะเป็นต้นตอของภาพใบนี้ นั่นก็คือเรื่องของอินซูบัส มันเป็นปีศาจจากยุคกลาง ที่มักจะมาอำผู้คนมาเข้าสิงผู้คนที่อ่อนแอ หรือไม่ก็ตามหาผู้คนที่กำลังจิตตก และจะเฝ้ารอเวลาที่พวกเขาหลับ ซึ่งมันก็มีสัญญาณเตือนอยู่บ้าง หากว่าคุณอยู่คนเดียวในสถานที่ที่คุ้นเคยและปลอดภัยอย่างเช่นบ้านหรือที่ทำงาน แต่อยู่ๆก็น่ารู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นปีศาจตัวนี้ หรือไม่ก็เป็นวิญญาณแถวๆนั้น แต่ถ้าเป็นปีศาจอินซูบัสแล้วล่ะก็ นั่นหมายถึงว่ามันหมายหัวคุณเอาไว้แล้ว แล้วมันจะตามไปยังห้องนอนของคุณ ซึ่งมันรอได้ เพราะรู้ว่ายังไงคุณก็ต้องนอน นี่คือภาพถ่ายจากภายในโบสถ์มัดคอร์ตแอบเบย์ อันเก่าแก่ของประเทศไอซ์แลนด์ ที่นี่ถูกก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ.
148 เป็นที่อยู่อาศัยของบาทหลวงฟรานซิส ที่ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอาเพศอะไรขึ้นที่นี่ ถึงถูกกลุ่มโจรเข้าปล้นสะดมซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกจากนั้นก็ยังมีผู้คนถูกลากเข้ามาเพื่อทรมานจากกองกำลังคอมเวลเลียนกลุ่มต่อต้านและสร้างสงครามกลางเมืองอีกด้วย เหตุการณ์เหล่านี้เปลี่ยนบรรยากาศให้สถานที่ที่ควรจะสงบสุขกลายไปเป็นมวลแห่งความโศกเศร้าและเสียงกรีดร้องเจ็บปวดทรมาน ไม่มีใครเข้ามาที่นี่อีกจนกระทั่งมันผุพังทรุดโทรมไปมาก เวลาผ่านไปผู้คนก็เริ่มกลับไปทำการสำรวจกันในนี้ หลายคนก็ได้ยินเสียงการสวดมนต์เป็นการสวดมนต์แบบเกรกอเรียนดังวนอยู่ด้านใน และบางคนก็สามารถถ่ายภาพที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของบาทหลวงฟรานซิสเอาไว้ได้ เขาบอกกันว่าเสียงสวดนั้นบางคนก็ได้ยินจนหลอนไปเป็นเดือนๆ เรื่องนี้ถูกส่งมาจากสาวชาวอิตาลีที่มีนามว่าวาเดรียน เธอเป็นคนรักในการเรียนมาก แถมยังมีงานอดิเรกคือการอ่านหนังสือ ถ้าจะพูดโดยรวมแล้วจากสายตาของคนภายนอกก็คงจะเรียกเธอว่าเด็กเนิร์ด เธอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่สนใจเรื่องความรักมาจนกระทั่งถึงช่วงปี 3 เพื่อนๆในคลาสหลายคนก็เริ่มเล่าถึงแฟนหนุ่ม ซึ่งลึกๆแล้ววาเดรียนเองเธอก็อยากจะลองมีความรักดูบ้าง อาจจะเป็นหนุ่มติดเรียนเหมือนกับเธอก็ได้แต่เธอก็ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นยังไงดี สุดท้ายเธอจึงเลือกวิธีใช้แอปหาคู่ และหวังว่าเธอคงจะไม่เจอกับใครที่ใจร้ายเกินไปนัก โชคดีที่แพทริกหนุ่มที่เข้ามาแชทกับเธอตลอดสัปดาห์นี้ ดูเขาจะไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร อย่างเดียวที่วาเดรียนกังวลนั้นก็คือ แพทริกนั้นมีความพยายามจะเข้ามาพบเธอเป็นอย่างมาก บางครั้งเขาก็หลอกถามหาร้านอาหารใกล้ๆที่อยู่ในละแวกบ้านของเธอ บางทีก็ชวนคุยเรื่องสุนัข ซึ่งวาเดรียนเองก็รู้ แต่ก็มีครั้งหนึ่งเผลอส่งรูปภาพสุนัขไป ที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณบ้านให้กับเขาดู จนคืนหนึ่งแพทริกก็ส่งรูปประตูบ้านหน้ารั้วของเธอมาให้ วาเดรียนบอกปัดไปว่านั่นไม่ใช่บ้านของเธอ แต่แพทริกก็ตอบแชทกลับมาว่า ผมไม่คิดว่าอย่างนั้นนะ จากนั้นเสียงเคาะหน้าต่างก็เกิดขึ้น2 ครั้ง ถึงวาเดรียนจะมีใจให้กับเขาแต่อย่างว่าห้องนอนของเธอก็อยู่ชั้น2แถมบ้านก็ยังไม่มีระเบียงอีกด้วย สิ่งที่เธอทำได้ก็คือกรีดร้องเสียงดัง และรีบวิ่งไปห้องของพ่อและแม่ เอาเป็นว่าจะคบกับใครก็ดูเขานานๆแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ